มันโดดยิงไม่ได้นั่นน่ะอ๋ออยู่กำแพง เฮ้ยสองตัว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตรงนั้นเลยเข้าตรงนั้น มาตรงท่อนไม้
กาชาร์จมาอย่างช่ำอย่างช่ำโอ้โห
กูสี่ตัว
สี่ตัวแล้วโอ้โหวิ่งมาชุบสี่เอ้าเช่น็อกสองแค่นี้ยิงเอาเรื่องอยู่นะยิงเยอะเลยแค่เนี้ย
ใช่
แล้วถ้าแตกตี้เราใครเอาเรื่องของกันนะพี่
ดักเลยดักวงเลยดักวงเลยพี่ดักวงเลย
นะพี่นะ
เราก็
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวซีซั่นนี้ก็เฉยๆอ่ะ แต่ไปหนึ่ง เดี๋ยว ขอนไม้
วิ่งตรงๆก็ตายเลยครับ
เฮ้ย ขับเข้าหัวเวอร์น่ะโอ้โห
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
เป้าพี่เห็นเป้าสามตี้
เอาเดี๋ยว
งงๆอ่ะคือผมจะจัดการนี่ใหม่อะ
อุ้ย เฮ้ยพี่แบ็กตี้มันเยอะจังวะ
ไหวปะเนี่ย
สามตี้พี่สามตี้
ไหวปะเนี่ย
พี่มันอินโดสไตล์
เฮ้ยเราลงไม่ทันด้วยเนี่ยเอาชิบหายแล้วด้วย
หายแล้วพี่
ทันอยู่วะ
ผมเข้าข้างในสุดแล้วอ่ะ
ใช่ดีดีมันได้ปืน
เข้าบ้านเนี่ย
รวงสอง ก็โหนะ รวงสาม
ใช่โดนสไนตัวนึง
หมดตีนี้หมด
โอเคผมตาย
สองตัวพี่หมู สามตัวพี่เข้ามาด่วนเลย
โอเค
มาอยู่เป็นเพื่อนผมพี่
อืม แล้วใครพาโดดวะเนี่ย
เอ้าก็บอกลงบนฟ้าไม่ใช่เหรอพี่เอ้ย
โอ้โหโดดที่หลังมันด้วย
แคมป์พี่แคมป์เชื่อผม เดี๋ยวซียูลบพี่ ซียูเท่ากับไม่ช่วยเลยเลยครับ
พี่ขาคู่ไง
จะช่วยอะไรอ่ะก็มันเยอะไม่มีปืนเมื่อกี้เป็นฟาร์มาสอ่ะ
แต่พี่คาคู่นะ
เข้าน้ำก่อนละกันทุกคน
ซัดเปล่านันซัดเปล่า
โอ้
เฮ้ยนันมาแล้ว
เกมสุดท้ายล้มมวยเฉย
หัวหน้า
ดักไว้ดักหน้าประตูไว้ก่อนดักหน้าประตูไว้ก่อนดักหน้าประตูไว้ก่อน
หัวหน้าทีมโดดอย่างนี้หัวหน้าทีมโดดอย่างนี้
รอมันออกมารอมันออกมารอมันออกมา
พี่หมูเอาปืนอะไรวะยิงข้างนอกมันตายหมดเนี่ย
คาไง
เหรอพี่เอาคายิงสี่ตัวเลยเหรอ
สามตัวพี่
สามตัวมันไม่ออกมันไม่ออกมันเช็คอยู่เมื่อกี้มันมาหมดแต่มันไม่ออกมันเล่นลงเล่นกันล่างหรือเปล่า
เป็นไปได้พี่
โหรอบนี้ตึงด้วยครับ
สุดท้ายถ้าเรายึดตรงนี้อ่ะตอนมันเล่นข้างล่างยังไงมันก็ต้องเจอผมพี่เราไม่ต้องวิ่งไปดักก็ได้สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งออกมาอยู่ดี เนี่ยผมเล่นมุมเนี้ยได้ยังไงก็ได้ยังไงมันก็วิ่งออกหนีออกมาเว้ย
ไอ้มัน
ฆ่า
ถ้าเรา
โอ้โหแม่งชาร์จแล้วว่ะ
มันพี่
แตกหมดละเนี่ยเมื่อกี้คน44คนแตกไปสามคน ปล่อยพี่ปล่อยพี่หมูปล่อย ปล่อยเหรอ
ไม่ปล่อยพี่ เอาชัวร์ดีกว่า
มันยังดักกันอยู่พี่ข้างในอ่ะมันยังดึงหน้ากันอยู่ข้างในอ่ะ
เอาเหรอ
ถ้ามันดึงหน้า
อืมยังเหลือนะสองตียังไม่ตายหมดนะ
ดึงเชิงดึงอะไรอย่างเงี้ย
เมานั่นไงพี่ซ้ายมือขวามือนั่งหน้าพี่ประตูมันเปิดโดมอย่างเงี้ยนะ
เออใช่
ตอนมันขึ้นเหนือแล้วพี่ยิงง่าย
เอ้าพี่บูตายแล้วเหรอ แรงไหนแล้ว3,700 อยู่เลยนะ
มันยิงไม่ทะลุหรอ
เกมนี้เกมสุดท้ายแล้วนะครับ
มันยิงไม่ทะลุมันยิงไม่ได้ตรงเนี้ย มันแหกมันคิดว่าพี่อยู่ข้างในอยู่ ไอ้ตัวนี้แหละที่ยิงพวกผมอ่ะ
อ๋อเหรอ
นั่นนะดิ ใช่
ผมนึกว่ายิงทะลุน่ะไม่งั้นผมออกไปตั้งนานแล้วตรงนั้นน่ะห้องนั้นน่ะ
มันสูงไป ยิงเลยเออสวยแตกหมดแตก
สวย
ไม่ตาย
พี่แตกเลยเหลือข้างในตัวเดียวอ่ะข้างในไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วหรือมันยังไม่รู้ ผมว่าน่าจะออกไปแล้วแหละพี่ตัวข้างบนอ่ะ
อื
น่าจะไม่อยู่แล้วแหละ
ครับผม กูก็ตึงอยู่นะ
ตึงตึงรอบนี้ตึง
ม แล้วแบบเลือกลงได้แบบ
<laughs> รอบนี้
คือผมเห็นแล้วตอนแรกผมคิดอยู่ว่าไอ้เชี่ยแบบ ผมจะเข้าไปดีปะวะข้างในกับดีมบู แต่ผมเห็นข้างนอกไม่มีใครลงเลยแล้วมีคาอยู่กระบอกหนึ่งอ่ะ ซัดเลย
ใช่อะพี่
สามไอ้ก็คือตี้หนึ่งอ่ะตี้หนึ่งแม่งโหนสลิงหนีกันหมดเลยอ่ะยิงสบายเลยทีเนี้ย
อ๋อพี่ยิงได้มันโหนสลิง
ใช่ยิงเรียงตัวเลยอ่ะทีละตัวทีละตัวยิงล่วงสลิงหมดอ่ะ
โอเค
รอวงบีบไปดีกว่า
โหซ้ายมือให้
มีอีกที่นะพี่
เฮ้ยหน้าบ้านนี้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 มีคนนึง
หมูชิดพี่เลย
เชี่ยแล้วกูพลาด
มีระเบิดไหมพี่ระเบิดดิ
นี่
นานๆปาดซ้ายยิงเลย สวยสวยเกือบพี่หมูวูบแล้วมันกำลังดึงระเบิดเลย
สวยครับ
เหรอ
เออ
ข้างบ้านข้างหลังหลังบ้านหลังบ้าน
ซ้ายมือนั่นหลังที่สองซ้ายมือมันโดนไล่มันโดนไล่พี่หมู สวย
ที่เดียวกันนะว่า
ง่วงนอน
โบกตัวนี้โบก
มีบ้านแม่มดด้วยตัวนึง
สวยครับผม
ผมมี61พี่ยาวปะล่ะ
ที่มีสองลูกอ่ะ
เออพี่จะเอาปะล่ะ
ก็มาที่
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
สวยครับ
เฮ้ยยิงไม่ออกโอ้โหไก่ที่มาหาย
ออกขวาแล้วนั้นนู่นน่ะหน้าเขาไล่อยู่อ่ะ
ปั๊มถังน้ำมันถังน้ำมันถังน้ำมัน
ค่าดีแท็
ใช่อ่ะอยู่ถังเหรอมันเลี้ยวถังเหรอ
ใช่ มันเลี้ยวถังมันเลี้ยวถัง นี่มันอยู่ตรงถังเนี่ย
มันโดดยิงไม่ได้นั่นน่ะอ๋ออยู่กำแพง เฮ้ยสองตัว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตรงนั้นเลยเข้าตรงนั้นเลย แล้วก็มีบ้านข้างล่างบ้านข้างล่างบ้านข้างล่างบ้านตรงท่อนไม้
สวยเจ ด กาชาร์จมาอย่างช่ำอย่างช่ำโอ้โหเต็มตี้พี่ตี้สี่เลยบ้านไม้อ่ะ
ค่ามันก็
โอ้
กันนะ
สี่ตัวสี่ตัว เปลืองไอ้วอลอะออกเถอะ
ออกดีกว่าดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้วอลหมดแล้ววะพี่มีลูกเดียว
เออคุ้มคุ้มไปละไปเก็บประสบมันละโรงเรียนมา
โรงเรียนมาโรงเรียนมา
โรงเรียนมาละ เยอะพี่คนเหลือเยอะจัดเลยพี่ผมว่าพี่เปลี่ยนปืนให้ก็เปลี่ยนนะ
ไม่เอา มีคนช้าแล้วก็ต้องมีคนโค้พี่
โอเคโอเค
เก็บซองกัน
เฮ้ย เราเล่นระยะไกลพี่แน็กเราไม่เล่นใกล้หรอก โรงเรียนมีหนึ่งแต่ว่าเราเล่นตรงนั้นได้นะบ้านนั้น
เราเอาโรงเรียนก่อนดีกว่าพี่หมูยิงถังแดงทิ้งนะ
ผมเก็บซองกัน
ท่อนไม้ปะ
สไนอ้าวสไนว่ะสไนว่ะ กลับมาชุบเพื่อนละ
กูสี่ตัว
สี่ตัวแล้วโอ้วิ่งมาชุบสี่เอ้าเช่น็อกสอง หัวสองเฉยว้าว FMP ว่ะพี่แคนพี่เอ็มแคนพี่เอ็ม
เหรอ
แคนนี้ยิงเอาเรื่องอยู่นะยิงเยอะเลยแคนเนี้ย
ใช่
เห็นชื่อเขาขึ้นรัวๆเลย
แล้วถ้าแตกตี้เราใครเอาเรื่องกว่ากันนะพี่
ดักเลยดักวงเลยดักวงเลยพี่ดักวงเลย
แต่เราก็ขึ้นรั้วอยู่
ฮะพี่แน็ก
นั้น
นะพี่
เข้าไปเอาวงก่อนเลยเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวโดนดัก
ถ้าแตกตี้เราก็แปลว่าเราเอาเรื่องกว่าพี่
เอออ้าวน็อกไปหนึ่ง ผมว่าดักวงดีกว่าพี่เนี่ย
น่าจะ
ใช่ใช่ดักวงดีกว่านี่ก็ดักวงอย่างนี้ไงพี่
เออ
<laughs>
เออแต่มึงเนี่ยพี่
วงแค่เนี้ยเหลือ20คนเหมือนแข่งเลยอะ เหมือนแข่งโปรลีกอะไรอย่างเงี้ย
มัน VS นันสองตัวเลยเอาดิเปิดหัว น็อกหนึ่งพี่หมู ในบ้านน็อกหนึ่งออกไปหน้าบ้านหนึ่งวิ่งกลับเข้าไปชุบในบ้านสต็อปหนึ่งละเปิดโดไปละอ้าวเรียบร้อย เสียโดแล้ว
โรงเรียนขอ
วิ่งฟรีดีครับทีนี้
โรงเรียนอย่ามายุ่งก็พอแล้ว
โรงเรียนน่าจะไม่ยุ่งผมว่าแต่ว่าก็ระวังหลังหน่อยพี่นิ่งเกินแล้วหัวหลุด
โอเคพี่
ครับน้องอลิสขอบคุณมากครับ เดี๋ยวในซีซั่นนี้ก็เฉยๆอ่ะ แตะไปหนึ่ง เดี๋ยว ขอนไม้
วิ่งตรงๆก็ตายเลยครับ
เฮ้ย สับเข้าหัวเวอร์น่ะโอ้โห
เวอร์เกินพี่แน็กเวอร์เกิน
เวอร์เกินสับเข้าหัวอะค่ะ
เวอร์เกิน
อะไรใช่พี่
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่
11 คิวแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เร็วจัง
พี่หัวเอาไอ้วอลไหมพี่
เฮ้ยเอาครับเอา
ทำไมดีมบูไม่เห็นได้แบบนี้
สวยพี่สวย
ขอบคุณครับ
บ้างเลย
<coughs> ผมออกจะตึงพี่
ไม่เห็นดีม ไม่เห็นดีมบูสับสไนแบบนี้บ้างเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่อยากสับพี่เดี๋ยวเขาร้องโปร
เฮ้ยซ้ายมือ VSS VSS
เอ้ยบ้าน ขาวพี่ พักก่อนพี่พักก่อนพี่16ตัว แม่ง VS หมดแมปเลยมั้งเนี่ย
เออเช่นระวงแค่นี้พี่
มีแต่คนเล่น VSS อะ
ใช่มันต้องหาที่อยู่ก่อนพี่อย่าเพิ่งเข้าไปกลางเลยเดี๋ยวโดนระเบิดโถมอะ
เสียงสไนใครเสียงไอ้น้องเหรอ
สไนไม่ใช่สไนน้องสไนมันอยู่ในบ้านนั่นน่ะ3
ไม่ได้ ไม่โดน
กับ 2ชั้นสองพี่ผมว่าชั้นสามหมดว่ะชั้นสามหมด
โดน
มันโดนระเบิดสองตัว
สองก็โดนพี่สองก็โดน สองอยู่ห้องลึก
ดาว
สามดาวสามดาวนั้น
แตกสอง
สามสอง เหลือห้องสองพี่เลี้ยวขวาหลังโซฟาโยกละ ขึ้นบนหมดพี่ขึ้นบนหมด สองตัว
<coughs>
อ้าวตัวเดียวเฉย
สวยครับผม
คาพี่ไก่
เฮ้ย14 คิวละ
เฮ้ย
ตึง
เอาเรื่อง
เวอร์
เกิน
ว่ะเอาเรื่องว่ะ
เวอร์
ถ้าตี้ที่หนึ่งที่-0ใช่ใช่ใช่
ผมไม่บวก
แบบ damage กับปิดกับปิดเนี่ย
บวกหนึ่งนะพี่ ถ้าไม่มี damage
ดาว
ใช่อ่ะบวกหนึ่งเหรอหินมันรอดป่ะนะพี่
มันมีเพื่อน ขอบคุณครับ
ไม่หมายถึงหินมันจะรอดวงป่ะไม่รอดหรอพี่ยิงฟรีพี่หมูยิงฟรี
ได้
สองตัว เมียน้อยโนหนึ่งว่ะ
ไม่โดน
แสดงว่าเมียน้อยหมายเลขหนึ่งคนนี้
มองไม่เห็น
ขึ้นหลังคาเล่นเลยพี่ชิว
คิดงั้นเหรอ
ๆล่อตีนไง
เล่นขวาไหมไปเฝ้าขวาตัวนึงนะ ชี้ยิงไม่ได้ว่ะพี่
มันทำบั๊ก มันทำมุมบั๊กปะ
เอ้ยเออสมหน้ามึงอีเด็กดอก
เนี่ย
นี่ไงบักหรอบักหรอ
หมูจอยหมูจอย
บักเปล่า
วงพี่วงต้องลงนะ16
สวยครับผม
คิวอ่ะจะไปที่20 คิวได้หรือเปล่าครับ boxskin กันวันนี้ คาโค้งเขา เจ็ด เฮ้ยพี่ชิบหายละเอ้า มาไงวะน่ะ
อาจจะ20 คิวแล้วโดนลัดแน่
ไม่โดนไม่โดนตีมันตีมันจะโดนรถชนตายหรือเปล่าเนี่ย ไอพี่หมูหลังมาอ้าว18เปล่าเฮ้ย 19 อ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย20 คิวหรือเปล่า
เฮ้ย top form ว่ะ snipe top form อยู่ในบ้าน ออกมาแล้วขวามือพี่
อยู่ในบ้านตัวขี่รถอ่ะเหมือนตัวขี่รถปะเนี่ยมาละ
20หรือเปล่านะ
เอ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว ฟันหรือเปล่าไม่ฟันว่ะไม่ฟันว่ะ เช
เฮ้ย
เช
ด20 คิวอ่ะโคตรเอาเรื่อง
เอาเรื่องครับก่อนครับ 20 คิว ตึงครับตึง
ทำไมตึงจังวะ
ตึงจังวะ
สวยพี่ด้วย ผมไปแล้วนะพี่
20 คิวเลยพี่หมู
เอ้ยไปไหนอะเราอะ
เออดีมรีบไปไหนอ่ะ
เออ
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ
บอก บอกให้อยู่พะบอกชวนให้อยู่เองแล้วก็ไม่อยู่อะไรวะ
ผมพักก่อนพักก่อนไม่ไหว
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู